ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่ เดินผ่านไปผ่านมานะครับ วันนี้ เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ ก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับสำหรับ
27,000 ล้านบาทเขาว่าเป็นของเจ๊แดงบวกไอ้แมวด้วยข่าวว่างั้นก็คงต้องรอติดตามครับนะแต่ผมว่านะ แต่ผมว่ามันน่าจะมีมากกว่านั้นหรือเปล่านะครับมีมากกว่านั้นหรือเปล่านะเพราะว่านักการเมืองหลายๆคนนะคนนั้นก็เอาไปคนนี้ก็เอาไปหรือเปล่า ฮุนเซนก็เลยจะคิดจะฮุบหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ต่างจังหวัดเขาให้รวมตัวกันที่ศาลากลางสวัสดีครับคุณเอกสวัสดีครับอังเคิลบอกว่านายกเป็นกบฏเพราะด่าทหารตัวเองและบอกกับนะครับ บอกความรับชาติให้ศัตรู สวัสดีครับพี่เอกสวัสดีครับถูกต้องครับก็นั่นแหละครับ ฮุนเซนพูดถูกนะครับฮุนเซนพูดถูกไม่ใช่พูดไม่ถูกเลยประชาชนอย่างเราก็คิดแบบนั้นครับ นะประชาชนก็อย่างเราก็คิดแบบนั้นครับ เพราะอะไรครับเพราะวันนี้คุณจะบอกว่าฮุนเซนอยู่ฝั่งเดียวกับคุณแล้วทหารอยู่ตรงข้ามคุณเนี่ยเป็นฝั่งตรงข้ามเนี่ย อันเนี้ยมันก็เห็นชัดอยู่แล้วมันก็เห็นชัดอยู่แล้ว อยู่แถวอนุสาวรีย์นับวันรอพรุ่งนี้แล้วพรุ่งนี้แล้ว นะพรุ่งนี้แล้วนะพรุ่งนี้แล้วก็ชัดเจนนะครับและตอนนี้ก็อย่างที่บอกว่าฮุนเซนเองนะครับก็เจอปัญหาหลายๆอย่างนะครับแล้วก็ควบคุมอะไรไม่ได้ ก็พยายามที่จะทำ ที่แรกเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีการตกลงกันหรือเปล่ามีการเจรจากันหรือเปล่ามีการต่อรองกันหรือเปล่าว่าถ้าเข้ามาเป็นรัฐบาลแล้วจะทำนั่นให้ทำนี่ให้ทำนู่นให้ถึงเวลาไม่ได้ทำให้ฮุนเซนก็เลยโกรธหรือเปล่า ฮุนเซนก็เลยโกรธหรือเปล่านะพอโกรธปุ๊บฮุนเซนก็ฟาดงวงฟาดงาเลยไหนๆนะครับ มึงไม่ได้ทำประโยชน์ให้กับกูแล้วนะมึงไม่มีประโยชน์สำหรับกูแล้วงั้นเอาอย่างนี้แล้วกันทรัพย์สมบัตินะครับ เงินทองทรัพย์สมบัตินะครับที่มึงเอาไปซุกเอาไว้นะครับข้าราชการนักการเมืองเอาไปซุกเอาไว้กูเก็บเรียบแล้วกัน นะครับกูขอแล้วกัน พี่เอกป้าขอทานไปถึงไหนคะ ป้าขอทานไปถึงไหนถูกดำเนินคดีอยู่ครับตอนนี้นะครับถูกดำเนินคดีอยู่นะครับ ถูกค่ะ นะอยากเอาไปไว้กันเยอะดีนักอะไรกันเยอะดีนักนะครับก็จัดการซะหน่อยนะครับ ฮุนเซนวางแผนฮุบสมบัติโทนี่มีข่าวนะครับที่ไทยซุกอยู่เขมรอยู่เยอะคืออย่างนี้ครับผมคิดว่าไม่ใช่แค่ของตระกูลนี้หรือเปล่าแต่นักการเมืองหลายๆคนก็มีการเอาไปซุกไว้หรือเปล่า นะครับเพราะอย่าลืมนะครับว่าเชื่อเถอะครับว่า ผมมั่นใจว่าเวลาทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับจะทุจริตจะคอร์รัปชันจะโกงกินเนี่ยมันทำคนเดียวไม่ได้ มันต้องทำเป็นขบวนการเมื่อทำเป็นขบวนการแล้วทั้งขบวนการก็ต้องเอาทรัพย์สมบัติไปซุกไปซ่อนกันอยู่แล้วถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นเมื่อทำเป็นขบวนการแล้วทรัพย์สมบัติไปซุกไปซ่อนก็คนนั้นก็ได้มาก็ไปซุกไว้คนนั้นก็ได้มาซุกไว้เพราะฉะนั้นผมไม่รู้นะความรู้สึกผมคิดว่า ทรัพย์สมบัติของนักการเมืองที่ไปซ่อนอยู่ในกัมพูชาอาจจะถึงหลักแสนล้านหรือเปล่าฮุนเซนถึงได้แบบโอ้โหหวานหมูกูอะ นะครับเสร็จแล้วนะครับบางคนเนี่ยไปลงทุนในอุตสาหกรรมเช่นไปลงทุนเกี่ยวกับอะไรอะระบบไฟฟ้านะครับระบบน้ำประปาระบบอินเทอร์เน็ตระบบสาธารณูปโภคทั้งหลายอะไปลงทุนกับอุตสาหกรรมนั้นอุตสาหกรรมนี้ฮุนเซนก็ยึดทรัพย์ทั้งหมดแล้วยึดหุ้นทั้งหมดที่มึงไปลงทุนเอาไว้เป็นของกูโอ้โหหลักเป็นแสนล้านหรือเปล่า สวัสดีครับคุณน้ำรวยเลยฮุนเซนยึดทรัพย์ไอ้คนพวกนี้ดูเป็นตัวอย่างเลยถูกต้องไหมคือไม่ได้แค่ทรัพย์สินที่เอาไปที่ไปวางนะครับหุ้นส่วนธุรกิจอีกนะครับที่เอาไปลงเช่นนะครับระบบสาธารณูปโภคทั้งหลายน้ำไฟโทรศัพท์อะไรพวกเนี้ย นะผมไม่เชื่อนะว่านยมันยังกล้าอยู่ในตำแหน่งต่อไป เงินสีเทาน่าจะมีเยอะในเขมรใช่ ฟอกเงินที่เขมรถูกต้องไหมเพราะตอนนี้คิดดูเอาด้วยกันเนี่ยที่ถ้าข้อมูลที่ออกมาอย่างกับเรื่องของไฟฟ้าเนี่ย เรื่องของไฟฟ้าเนี่ยนะครับแน่นอนครับว่าไทยยังไม่ได้งดการจ่ายไฟไปที่กัมพูชาแต่ การใช้ไฟเป็นศูนย์แสดงว่ากัมพูชา ไม่ได้ใช้ไฟจากเราถูกต้องไหมฮะ ทางกฟผ.ออกมาบอกแล้วว่า ไทยเนี่ย ไม่ได้งดการจ่ายไฟแต่ นะหน่วยเนี่ย เป็นศูนย์อยู่ตอนนี้ถ้าหน่วยเป็นศูนย์แสดงว่ากัมพูชาก็ไม่ได้ใช้ไฟจากเราแล้วแต่ทีนี้กัมพูชาไปอาจจะเอาไฟจาก จีนก็ได้จากเวียดนามก็ได้จากที่ไหนก็ได้จากลาวก็ได้แล้วแต่ไปเอามาได้ถูกต้องไหมแต่ต้องผ่านบริษัทของตระกูลฮุนเซนหรือเปล่าและเอามาขายต่ออีกหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจ นะครับอาจจะสมมติปกติแล้วเนี่ย ไฟเนี่ยนะครับจะต้องวิ่งไปพม่า นะก็ต้องไปดูอีกตอนนี้นะครับประเทศเพื่อนบ้านเราน่ะที่มีไฟจากบ้านเราเนี่ยขึ้นผิดปกติหรือเปล่า นะครับตัวเลขวิ่งปกติป่ะกัมพูชาเนี่ยเป็นศูนย์ก็จริงเอ๊ะแต่อาจจะ พม่า จากเมื่อก่อนนี้ใช้สมมุตินะครับใช้แค่50กลายเป็น70หรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้ ข่าววงในบอกว่าตัวใหญ่บ้านใหญ่คงนี้แหละส่วนบ่อนและแก๊งคอลเซ็นเตอร์สวัสดีค่ะคุณเอกสวัสดีครับสวัสดีจ้าพี่เอกและทุกคนสวัสดีครับ นะและธุรกิจสีเทาสีดำธุรกิจอะไรทุกอย่างเนี่ย นะมันก็มี นักการเมืองไทยเข้าไปเอี่ยวด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้กันอีกโอ้โหสมชไม่ไว้วางใจนายกและคณะ แล้วผมว่า อย่าว่าแต่สมชเลยครับ ผมว่าประชาชนคนไทยตอนนี้ก็ไม่ไว้ใจนายกครับ จากพฤติกรรมที่ออกมาจากพฤติกรรมที่เห็นจากอะไรที่เห็น ผมว่าประชาชนไม่ได้เนี่ย แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะครับประชาชนจะทะเลาะกันเองงานนี้ผมบอกเลยครับประชาชนไม่ได้ทะเลาะกันเองครับแต่ประชาชนทะเลาะกับนายกอย่างเดียวทะเลาะกับรัฐบาลอย่างเดียวประชาชนไม่ได้ทะเลาะกันเองครับ นะประชาชนอันนี้เป็นประวัติการเลยนะครับที่ทุกสีรวมตัวกันหมด ทุกสีรวมตัวกันหมดเพื่อปกป้องชาติปกป้องแผ่นผืนแผ่นดินนะ แล้วตอนนี้ฮุนเซนก็น่าจะรู้แล้ว ว่าตัวเองขืนดันต่อไปฮุนเซนกำลังหาทางลงหรือเปล่า นะหาทางลงโดยการให้ประเทศไทยเปลี่ยนรัฐบาลพอเปลี่ยนรัฐบาลแล้วปุ๊บก็เจรจาอย่างงู้นอย่างนี้ตบตรงสงบศึกแล้วก็โยนขี้นะ ให้กับ รัฐบาลนี้เลยบอกกับเป็นเพราะรัฐบาลนี้แหละนะที่ทำให้เกิดความไม่สงบเพราะรัฐบาลนี้แหละเสี่ยมรัฐบาลนี้แหละไปตกลงเจรจาซึ่งไม่ได้นี่เข้าทางฮุนเซนเลยครับงานนี้ ฮ่าเมื่อกี้แวะ ไปดูดคลิปหลุดนะครับหมาไทยกัดกับหมาเขมรแล้วนะครับ ป่าแทบแตก สุดยอดหมาไทย จักรภพเพ็ญแขให้สัมภาษณ์แบบไม่ค่อยออกตัวเท่าไหร่แล้วค่ะใช่แล้วยังค้านอยู่ก็งงจริง แล้วยังด้านอยู่ก็งงจริงคืออย่างนี้ครับตอนเนี้ยเขาก็ต้องด้านให้ถึงที่สุดเหตุผลเพราะอะไรครับเพราะถ้าเขาไม่ด้าน แน่นอนครับว่า ตอนเนี้ยที่ยังด้านอยู่เนี่ย ด้านเพื่อเตรียมตัวจะหลบหนีหรือเปล่าและยังไม่มีช่องทางหรือเปล่าก็ต้องยังต้องใช้อำนาจอยู่ถูกต้องไหมเพราะว่าถ้าเขาลงตอนนี้ผมว่าโดนรวบแน่แล้วไม่มีสิทธิ์ออกนอกประเทศผมคิดว่าวันนี้ให้ผมวิเคราะห์นะ น่าจะพยายามหนีอยู่หรือเปล่าแต่ไม่สามารถจะออกได้เนื่องจากว่า ทหารก็ไม่เล่นด้วยหน่วยงานราชการต่างๆตอนนี้ก็ไม่เอาด้วยหรือเปล่าก็พยายามจับจ้องจับตาเพราะทุกคนก็กลัวที่จะมีความผิดก็เลยจะออกนอกประเทศยากหรือเปล่า การจะเอาเครื่องบินออกอันนี้คงยากแน่นะครับออกไปทางเขมรนะครับ ตามช่องหมารอดก็หมดสิทธิ์เหลืออย่างเดียวคือต้องไปทางแถวแถวมาเล ซึ่งมาเลปุ๊บก็โดนจับจ้องจับตาอยู่อีกหรือเปล่าเลยไม่รู้จะทำยังไงหรือเปล่าตอนนี้ ต้องขอขอบคุณฮุนเซนที่ทำให้คนไทยรวมสีเสื้อแล้ว ตอนนี้ฮุนเซนนะครับโอ้โหอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้นะครับ วันที่1ทางปปช.ส่งฟ้องนายกให้ระงับทำงานชั่วคราวเพื่อรอฟ้องศาลหรือเปล่าคะ วันที่หนึ่งนี้ใช่ไหมวันที่หนึ่งนี้รู้สึกว่าศาลมีการจะพิจารณาเรื่องที่สวส่งเรื่องไป ให้ทำการ ยื่นเรื่องนะครับให้ถอดถอนนายกรัฐมนตรีผิดจริยธรรมร้ายแรงเรื่องของคลิปเสียง แต่และก็ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญ สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ด้วยครับ สวัสดีครับคุณบอส ครับให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ซึ่งแน่นอนครับว่าศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องรอดูว่าศาลรัฐธรรมนูญจะสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ไหม อยากเขียน มันเป็นที่ปรึกษาที่มาเรด้วยนะครับอาจจะหนีทางนี้ค่ะ อยากเห็นคนไทยรักกันสามัคคีกัน โกเจี๊ยบครับทุกวันนี้คนไทยก็รักกันสามัคคีกันอยู่แล้วครับ คนไทยก็รักกันสามัคคีกันอยู่แล้วครับแต่เพียงแค่คนไทย ไม่ได้รักสามัคคี ไม่ได้รักรัฐบาลครับไม่ได้สามัคคีกับรัฐบาลครับแต่คนไทยด้วยกันเองนะครับ นะครับคนไทยด้วยกันเองตอนนี้เขารักสามัคคีครับยกเว้นควายแดงบางตัวเท่านั้นเองครับ ที่ยังหน้ามืดตามัวอยู่ยกเว้นนางแบกบางตัวเท่านั้นเองครับที่ยังแบกอยู่